ฮัลโหล สำบายดีตอนบ่ายๆ มื้อนี้ก็เฮียนุมาชวนห่อข้าวต้ม เอาใบตองลงมาล้างทำความสะอาด แล้วก็ไปนึ่งใส่หวด รุ่นนี้แบบบ่ตากแดด ให้นึ่งใส่หวด มันจั่งไวทันใจ <laughs> หลังจากนั้นก็มาผ่าหมากพร้าว นี่ สับ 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 งัดเอาน้ำมันออกมาใส่กระโจก นี่ หวดมือลงพร้อม โอ้ย แฮงเข้มบาด แฮงนัว <laughs> มีไผสิกินนำอยู่บ่ น้ำมะพร้าวเข้มนี่ นี่ โจก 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 หลังจากนั้นก็เย็นมา แอดมินก็ดึก ใส่เอือกเอือก มา สีเข้มๆ ว่ะ หมากพร้าวเอาลงมาแต่ต้นใหม่ๆ พี่น้องเอ้ย ขาวๆ งามๆ หลังจากนั้นเฮียนุเฮาก็ขูด เอากระต่ายมาขูด กอด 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 ขูดไปขูดมาหำแปด <laughs> หลังจากนั้นก็เอาหมากกล้วยมาปอกเปลือกหมากกล้วย หมากกล้วยเอามาแต่ไปหาปลาอยู่นามื้อนั้นแล้ว ปลูกไว้อยู่แคมหนองสระพี่น้องเอ้ย ปลูกแบบบ่ใส่สารเคมีเนาะ <laughs> ปล่อยตามธรรมชาติ นี่ หลังจากนั้นเฮาก็มาผ่าเฮ็ดเป็นสองบิ้ง ข้าวต้มมัดหนึ่งมันสิมีสองบิ้ง เฮาก็เฮ็ดกล้วยออกเป็นสองบิ้ง นี่ ผ่านไปผ่านมาได้หลายแล้ว หลังจากนั้นก็เอาใบตองออกมา เอาใบตองมาแล้วก็เอาตอกมัดก้ามา ไปหาลักเอาตอกมัดก้าเข้ามา นี่ เอาข้าวที่เฮาหม่าไว้กับหมากถั่ว หมากถั่วดำกับหมากถั่วหยังอีกก็บ่ฮู้ หมากถั่วเหลืองๆ เฮาก็มาคูเลคูเลเข้ากัน นี่ น้ำตาลลงครึ่งโล เอาเบิ่งบาดนี้ เบาหวานสิขึ้นบ่เจ้าเอ้ย <laughs> หลังจากนั้นก็คูเลน คูเลน คูเลน เฮียนุว่ายังบ่หวานว่ะ ใส่อีกว่าซั่น เอาลงไปอีก โอ้ย ขี้มูกย้อยแล้วบาดนี้ ใส่เบิดถุง <laughs> พอดีโลหนึ่ง <laughs> หลังจากนั้นก็คูเลคูเลอีก นี่ แอดมินก็นั่งถ่ายแล้วก็บ่เฮ็ดจักแนวเฮ็ด ก็กินอย่างเดียว <laughs> นี่ หลังจากนั้นก็เชฟนุเฮาห่อ โอ้ย สิแล้วอยู่บ่น้อมื้อนี้ <laughs> ห่อไปห่อมาพุ่นหนึ่งแล้วมันก็เข้าเหี่ยออกทั้งก้นมัน <laughs> โอ้ย พากันทดลองสี่ห้ารอบเพื่อสิได้ห่อหนึ่งเนาะ <laughs> <laughs> มือใหม่ มือใหม่พี่น้อง หลังจากนั้นก็เอามาหนีบเข้ากัน แล้วก็มัด เอาตอกมามัด มัดให้มันติดกัน นี่ นั่งเฮ็ดบักโดนๆ หาก็ได้อันหนึ่ง <laughs> หาก็ได้สองอันเนาะ นั่งแต่โดนแล้ว นี่ จับขึ้นมาถ่ายรูปแอปเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็แล้วแล้ว ไวเหมือนตัดคลิป <laughs> เอามาต้ม ค้างหม้อไว้ถ้า แล้วก็ต้มลงพอดีครึ่งหม้อ
หากิน
อัดฝาไว้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ฮอดขั้นตอนซีมเนาะ จักแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เลยว่าซั่น ลุยๆ อย่างเดียว มันฮ้อนดอกว่า <laughs> หลังจากนั้นก็นอนฟังเพลงถ้า พอดีตะเว็นกำลังสิตกดินเนาะ ท้องฟ้ากำลังเหลืองๆ นี่ค่ำพอดี พอดีอ้ายเอื้อยมาบาดนี่ พากันมาเฮ็ดข้าวต้มตัด นี่เฮียนุเฮาหม่ำ โอ้ย แซ่บๆ เพิ่นว่าสุดยอด ยกโป้ให้อีก นี่เอาใส่กระโป้มะพร้าวกินแบบบ้านๆ สมัยเฮายังน้อยก็กินแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่เฮียตาก็มาได้มื้อนี้เลย นี่เพิ่นมาตอนท้ายคลิปแล้วเนาะ นี่หม่ำเข้าก็พอดีจบคลิปเลยบาดนี้